กลับบ้านเขาไหมมีอะไรให้ดูอยู่บ้าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขตหำน้อยนะครับ อี พี นี้เดี๋ยวผมพามาดูโซนิคของผมที่ว่าปั้นมาเป็นประมาณสองปีได้แล้วคันนี้นะเราทำมาประมาณสองปีละ
อืม
อ่าแต่ว่าไม่ได้ถ่ายลงเลย หลายคนก็จะสงสัยว่าโซนิคพี่เขียนไปไหนครับเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดู นี่คือโซนิคของผมที่ทำการปั้นมาประมาณสองปี แต่ว่าคือชิบหายไม่ได้ค่อยได้ขับเพราะว่าส่วนมากจะขี่คันนี้ คันใหม่ แต่ว่าไม่ได้ลืมคันเก่านะแต่ว่าประมาณว่ากลัวแบบอะไหล่มันเก่าลงเรื่อยๆเก่าลงเรื่อยๆเลยเก็บดีกว่าว่าก็ขี่แต่รถเดิมๆแหละคันนี้จะเป็นเครื่องสองร้อยห้าสิบนะครับที่ทุกคน สงสัยเหลือเกินว่าเฮ้ยใส่เครื่องอะไรทำไมมันไปนั่งแซงเขาได้วะอ่าตอนไปทริปตั้งแต่สองปีก่อนนะแต่ถ้าทุกวันนี้นะถ้าไปทริปอะหมอบก็ยังไม่ทันเขาทุกวันนี้นะมีแต่รถแรงๆผมก็เลยเอ้ยไม่ค่อยได้ขับประมาณนั้น ก็เดี๋ยวให้ดูอู่ผมอาจจะรกนิดนึงนะครับคันนี้ก็เป็นคันใหม่ล่าสุดของผมเลยที่ว่าทำการปั้นมา อันนี้ปั้นเสร็จประมาณ เอา ก้อยมาดูดิไอ้ไอ้นั่นหรือเปล่าวะ
ไป
ไอ้พวกมิจฉาชีพอะไรนะที่ว่า call center
คอลเซ็นเตอร์คอลเซ็นเตอร์ อ่ะ
มันขึ้นไหมครับโหล อ๋ออยู่บ้านทำคลิปอยู่ทำไม
อยู่กับใครอ่ะ
อ่ะ
อยู่กับใครเหรอ
กับสะเอ้ยกับ เพื่อนทำไมมีอะไรหรือเปล่าครับ
ออกมาหาหน่อยได้ไหม
อ๋อทำคลิปอยู่อะดิทำไม
ออกมาหาหน่อยได้ไหมไม่ว่างเหรอ
อ๋อไม่ค่อยว่างอ่ะพี่ทำงานอยู่หนู
นี่รออยู่ร้านน้ำปั่นเนี่ย
ไปไหม
ไม่ค่อยว่างอ่ะเนี่ยแต่ว่าอยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียว
เฮ้ยนี่แหละเดี๋ยวพี่แต่งตัวแป๊บนึง
<laughs>
สรุปจะมาไหม
ไปสิ
เฮ้ยสถานการณ์มันคุ้น
ว่างแล้วเหรอ
ว่างแล้ว
โอเคอยู่ที่เดิมนะอยู่ร้านน้ำปั่นเนี่ย
โอเค
โอเคค่ะ
เว้ย เว้ย ไปว่าเปลี่ยนคอนเทนต์ดีกว่า
ไป ฮะ
รถไม่ต้องลงต้องดูแล้วทุกคนดูผมพาไปดูของที่มันดีกว่านี้ดีกว่าเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนคอนเทนต์นิดหน่อยนะครับทีแรกว่าจะแบบรีวิวรถนะแต่ว่าตอนนี้ก็
อืม
รถไม่ต้องลงต้องดูแล้วพาไปดูของที่มันดีกว่ารถดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวออกเลยดีกว่าปะ
ส้นตีนพี่พร้อมซิ่งมานานแล้ว ไม่ได้เก่งแต่เกิดแต่เป็นตัวเปิดแต่เด็ก
ไปเฮ้ย ยังยังกั้นขำอยู่ จะไปหาสาวด้วยทุกคำเลย เออเดี๋ยวนะ บอกบอกว่าร้านน้ำปั่นที่เดิมอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วแหละมันมีที่เดียว โอเคเดี๋ยวเราจะรีบไปนะฮะทุกคนแต่ตอนนี้ต้องเอารถไปเติมน้ำมันก่อนอ่ะน้ำมันมันน้อยมากเลยเดี๋ยวน้ำมันมันหมดจะเป็นเรื่องเอง ว่าวกำลังจะติดแล้วเนี่ย ติดแล้ว มาแล้ว อ๋อ ตัด ต้องมาน้ำมันลงอีกแล้วเนี่ย ใส่น้ำมันมาท้าย น้อยเกิน มันไม่พอ ขออนุญาตแอบดื้อนิดนึงนะ <laughs> ขี้เกียจไปยูเทิร์นไกลจริงยูเทิร์นอ่ะ พอดีไอ้ก่อยมาทันพอดีเลย ร้านปิด
นั่งรอจนร้านปิดอะ
อ้าวไม่ได้เด
ใครช้า
เธอ
รู้ไหมบินมาเนี่ย สามนาทีแล้วนี่
ได้
<laughs>
เอาก็อีกสามนาทีร้านปิดไง
อ๋อบทัน
ไปไหนต่อ
ไม่รู้
กลับบ้านเขาไหมมีอะไรให้ดูอยู่บ้าน
โอ้ย
ไปไหนแล้ว
ไปดิไปขี่รถเล่นปะ
อยู่ไหน
ที่เดิม
โอ้
เอาบรรยากาศชิวๆรีบกลับไหมล่ะ โอเค
วันนี้ทั้งวันยังได้เลย
ไปไหนกันอ้าว ปะ รถใครอ่ะเอารถใครมาขี่น่ะ รถผัวเหรอโอ้โห ช้ำเหลือเกินกลับดีกว่าโก บ่มีผัวหัวไอ้คือแตก โอ้รถสีเนียนมากเลย หนู ทำไมรถเนียนจังอ่ะ ใช้ครีมอะไรอะทารถอ่ะ โอ้รถก็สวยคนก็สวย ไม่มีอะไร ไม่แรงกันนะ เฮ้ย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 เอาจริงเอาจริง เฮ้ยแรง เฮ้ย อย่าทำเล่น เฮ้ยแรงว่ะ โคตรแรงมาก เฮ้ยขับโคตรแรง เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปสอบถามเลยแล้ว โอ้ขับโคตรแรงเลย
แรงไม่แรงไม่รู้ยางมันผมหาย โอ้ก็หาย
เอาเอาคันนี้ไปโรงเรียนทุกวันเลยเหรอ น้ำมันมันหมดแล้วนะ
หมดแล้วดิไม่มีเลยสด
นี่ อ่ะน้ำมันหมดแล้วทำไงน่ะ
เอาไปฝากไว้ที่บ้านก่อนได้เลย
ได้
ไปส่งหนูอยู่บ้านไหม
ได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะมันก็ได้ทุกอย่างอะแหละ
แล้วมันจะถึงบ้านไหม
เกียร์ว่างดิ น้ำมันหมดแล้ว
ว่างอยู่นี่ ว่างอยู่
ดี
ยังไม่ติดเลยนะเนี่ย
ดีจริงๆ